สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูหุ้นที่ มีขนาดใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็หลายคนเนี่ยให้ความสนใจนะครับ ก็คือในส่วนของปตท.นะครับ สำรวจและผลิตปิโตรเลียมนะครับ ตัวนี้ มาเราดูภาพใหญ่กันเลยนะครับ ใน Time Frame Month Time Frame Month นะครับ เรามาเช็คนิดนึงครับว่าเขาเข้าตลาดมานะครับ ตั้งแต่ปี เก้าสิบสาม นะครับ ผมถือว่าค่อนข้างที่จะยาวนานนะสำหรับตัวนี้ เราเอ่อคงดูอยู่กับปัจจุบันดีกว่านะครับ ตอนนี้คงจะอยู่กับปัจจุบันของเขาก่อน ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเรื่องของแนวรับแนวต้านกันนะครับ แนวรับแนวต้านกันเลย ผมจะดูชุดนี้เลยแล้วกันเนาะ ดูชุดตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนที่เขาเอ่อเป็น all time high นะครับ เป็น all time high ขึ้นไปเนี่ย เขาอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่จุดไหนนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ในเมื่อมันเป็น all time high เนาะ เดี๋ยวผมตี Fibo แบบ projection แล้วกันนะครับ จะได้ดูด้วยว่าการขึ้นของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมใช้โลจุดนี้เลยนะครับ ประมาณ ห้าสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับ เดี๋ยวขอขยายนิดนึงนะครับ แล้วก็ใช้จุดสูงสุดตรงนี้ครับที่ ไฮ ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดบาทห้าสิบ สตางค์นะครับ แล้วก็ใช้โลจุดนี้ครับ ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ เดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงครับ เพราะว่าจุดตรงนี้ผมตีไม่ตรงเนาะ เป็น ห้าสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์อ่า โอเคครับ ได้ละ เดี๋ยวถ้าตีไม่ตรงเดี๋ยวว่าผมอีกเนาะ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของการขึ้นนะครับของเขากันนะครับ เวลาการขึ้นของเขาเนี่ย เมื่อเขาอยู่ในเส้นชนเส้นระยะที่มีความสำคัญเห็นไหมครับ เขาก็จะมีอาการนะครับ แล้วก็โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกิดขึ้นในในส่วน เส้นระยะตรงนี้นะครับ ก็ทำสำเร็จนะครับ แล้วก็ลงมา test นิดนึงนะครับ ลงมาทำความเคารพหน่อยเส้นสำคัญตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเขา ผ่านเส้นระยะร้อยหนึ่งขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็พอไปชนเส้น หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง นะครับ ตรงนี้แถวราคา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทเนี่ย ก็มีอาการยึกยักนิดนึงนะครับ แล้วก็โอกาสเกิดขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ตรงนี้ ทำขึ้นไปนะครับ ช็อตที่หนึ่ง สาย Fibo น่าจะได้หนึ่งช็อตครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้อีกรอบที่สองครับ ก็น่าจะได้หนึ่งช็อต จากนั้นไปถึงเส้น สองร้อย เป๊ะ แล้วก็ หลุดลงมาเลยนะครับ แล้วก็พยายามย่ำอยู่ในเส้น หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ตอนนี้ รู้สึกว่าราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับ อยู่ หลุดเส้น หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าราคานี้ถูกแพงยังไงนะครับ สำหรับหลายๆท่านผมว่าทราบแล้วแหละว่าเขาทำอะไรนะครับ ผมว่า น่าจะมีส่วนน้อยนะครับที่ไม่ไม่ไม่ยังไม่ทราบก็คือเขา เป็นกลุ่มบริษัทประกอบธุรกิจด้านสำรวจและผลิตปิโตรเลียมทั้งภายในประเทศและต่างประเทศครับ ธุรกิจขนส่งก๊าซทางท่อ ในต่างประเทศ และการลงทุนในธุรกิจต่อเนื่องนะครับ ไปดูในส่วนของงบการเงินกันครับ งบการเงินครับ สินทรัพย์รวมนะครับ ไตรมาสหนึ่งนะครับ หกเจ็ด อยู่ที่ประมาณ เก้าแสนเก้าหมื่น ล้านนะครับ ตรงนี้ หนี้สินครับ หนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน ล้าน หนี้สินตรงนี้คือผมมองว่าค่อนข้างที่ดีครับ คือไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับของสินทรัพย์ ส่วนของผู้ถือหุ้นครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับ หนี้สินครับ เอ่อ โทษครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นครับ ตรงนี้มุมมองถือว่าค่อนข้างที่จะที่จะดีครับ เพราะว่าโตขึ้นทุกปีนะครับ ในส่วนของ อ่า ส่วนของผู้ถือหุ้นครับ รายได้รวมครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้าน ก็เช่นเดิมครับ มี อ่า รายได้รวมเนี่ยโตขึ้นตลอด แต่ว่ามาในส่วนของปี หกหก นะครับ ที่ drop ลงมาเล็กน้อยนะครับ drop ลงมา จากปี หกห้า กำไรสุทธิครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านครับ สำหรับไตรมาสหนึ่ง เนี่ยนะครับ ดูกำไรสุทธิเขาก็โตขึ้นนะครับ โตขึ้นทุกปี มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดครับ อยู่ที่ประมาณ หก แสนล้านนะครับ หกแสนหนึ่งพัน ล้านตรงนี้ เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ ผมยังคงมองว่าราคานี้เราซื้อได้แพงกว่าเจ้าของนะครับ แล้วก็ มูลค่านะครับ มูลค่าของ อ่าหลักทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับ แต่เราต้องจ่ายในราคา หกแสน นะครับ เพื่อซื้อหลักทรัพย์ตัวนี้ผมก็มองว่ายังมองว่ายังคงมองว่าแพงนะครับ แล้วก็เป็นหุ้นไม่ต่ำบุ๊กนะครับ มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท แต่เราซื้อตอนนี้ก็คือราคา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทนะครับ ผมก็มองว่า ยังคงซื้อแพงแน่นอนครับ แล้วก็ส่วนของผู้ ข้อมูลผู้ถือหุ้นครับ ไปดูในส่วนข้อมูลผู้ถือหุ้นนิดนึง เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของรายย่อยครับ เนื่องจากเขาเป็นหุ้นมหาชนนะครับ ก็ ตัวนี้อาจจะบ่งบอกอะไรได้ ไม่เยอะนะครับ แล้วก็ รายใหญ่ครับ ถือในนามบริษัทนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือค่อนข้างที่จะเยอะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ กราฟและงบการเงินนะครับ จากกราฟและงบการเงินเนี่ย เราก็ ลองมาวิเคราะห์ดูครับว่าราคาเนี่ย ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าเกิด ผมจะเข้าไปเก็บสะสมเนี่ย ในความคิดของผมนะ ผมอาจจะรอก่อนนะครับ เพราะว่า เนื่องด้วยจากนะครับ เนื่องด้วยจากเรื่องของ การประเมินนะครับ ตรงนี้มา มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะครับ เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ผมยังมองว่าราคายังแพงอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะต้องรอนิดนึงครับ ในส่วนในส่วนตรงนี้นะครับสำหรับสายสะสมนะ ในความคิดของผมนะ ส่วนสายเทคนิคครับ ถ้าเกิดว่าราคานะครับ กลับขึ้นไปยืนนะครับ เหนือ เส้น หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง นะครับ ตรงนี้ นะครับ ยืนเหนือราคา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาทได้นะ ผมมองว่า มันมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เขาจะ กลับขึ้นไปนะครับ ที่เส้นนัยยะ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมมองว่ามีโอกาสนะ แต่ขอให้เขายืนเหนือก่อน ยืนเหนือเส้นก่อนนะครับ ราคาอาจจะ เราอาจจะมารอรับแถวๆตรงนี้ก็ได้นะครับ แถวๆเส้นระยะหนึ่งร้อยก็ได้นะครับสำหรับสายสะสม เดี๋ยวผมขอลองดูในส่วนของ อ่ามูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ อาจจะอยู่โซนๆนี้ครับลงลงมารับแถวๆนี้ก็น่าจะมีโอกาสนะครับเนี่ยตรงนี้เท่าไหร่ แถวๆหนึ่งร้อยสามสิบสี่เนาะอ่าโซนๆนี้ครับน่าจะมารอรับแถวๆนี้น่าจะดีกว่านะครับ แถวๆเส้นหนึ่งร้อยสามสิบ ร้อยเส้นหนึ่งร้อยนะครับแถวๆราคาหนึ่งร้อยสามสิบสองแต่ว่าสายเทคนิคเนาะก็มีลุ้นนะครับตรงนี้ถ้าเขาผ่านนะ ยืนขึ้นไปได้นะครับมันยังก็ยังมีโอกาสนะครับแต่ด้วยความที่ เขาก็เป็นหุ้นขนาดขนาดใหญ่นะเราดู volume อ่ะมันค่อนข้างที่จะดูลำบากนะครับเพราะว่า ผมชอบดู volume ก็คือมันต่ำกว่า ห้าพัน ล้านเนาะมันก็คงจะดูดู volume ได้ง่ายนะครับดู volume ได้มองมองภาพได้ออกนะครับแต่นี้ด้วยความที่เขาเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับมันก็ค่อนข้างที่จะมองยากก็ประมาณนี้ครับสำหรับ PTTEP นะครับ ในส่วนพี่คนไหนนะครับอยากให้ผม นำตัวไหนมาทำเป็นการบ้านก็ลองส่งมาดูครับเดี๋ยวผม จะ นำหุ้นนะครับ มาหาข้อมูลแล้วก็นำกลับไปทำเป็นการบ้านแล้วก็นำมาเสนอให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ หากชอบนะครับ ฝากนะครับฝากช่องด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจนะครับสำหรับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับและเดี๋ยวถ้ามีหุ้นตัวไหนที่ผมยังค้างๆเนาะเดี๋ยวผมทยอยออกมานะครับทยอยทำมาให้นะครับใจเย็นนิดนึงนะครับยังไงขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ